เฮ้ยโยสวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ ที เอ็ม ที วี ครับวันนี้อยู่กับผม ที ที เอส นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่งนะฮะหลังจากห่างหายกันไปนานหลัง อ่าเพราะอะไรรู้ไหมครับอ่าเน็ตอ่าไม่ไม่ใช่เน็ตไม่ใช่เน็ตอะไรนะ อืมโทรศัพท์พังครับก็ได้ไป ซื้อใหม่ ก็เลยมาแคสให้ เนาะ โอเคเดี๋ยวแต่เออเราต้องตัดไม้ตรงนี้ไป เราจะสร้างบ้านใกล้ๆทะเลทรายเลยนะครับ อืม อะไรวะ เสียงอะไรวะ คุณผู้ชมได้ยินเสียง เสียงมันดังแต๊กแต๊กแต๊กอะครับ เสียงอะไรวะ เออช่าง เอาใหม่เอาใหม่ ตัดใหม่ครับ
ตัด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  ไม่ใช่ตัดไฟ ตัดไฟ เราจะตัดประมาณแค่ไม้พอ เดี๋ยวทำคลิป ตอนนี้เอาชีวิตให้รอดก่อนเนาะค่อยไป หาหิน หาหิน จะพูดไม่เออใช่ไหม งดคำหยาบครับงดคำหยาบ อ่าบ้านของเราก็จะอยู่ตรงใกล้ๆริมทะเลนี้ เสียงอาจจะดังเกินไป โอเค นี่นะฮะ บ้านของเราจะอยู่ตรงนี้ฮะ กล่องคราฟนะฮะ แล้วก็สติ๊ก ขวาน ดาบ ติ๊ก อันนี้นะครับโอเค ตอนนี้เราก็ตัดไม้ก่อนเลย ตัดไม้ อึ๊บ สายตัดครับสายตัด ยังไม่มีแกะนี่ เดี๋ยวเราขุดหินก่อนดีกว่า แต่ก่อนเพื่อนแถวนี้เล่น Minecraft เยอะนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ลบทิ้งกันหมดละ รู้ไหมเข้าไปเกมอะไร อาร์ โอ วี ครับผม เขาเล่น อาร์ โอ วี ครับผม โอเค เดี๋ยวพูดถึงเรื่องเขา เรามาต่อที่เรื่องเราดีกว่า เรื่องเราคือมีหน้าที่ขุดหิน ขุดไปลึกๆเลยครับ แล้วเราจะมีทางขึ้นมา นี่ฮะ มันจะเป็นแบบนี้แหละ ขุดลึกๆแล้วก็จะทำเป็นบ้านใต้ดินอีกด้วยนะ ขุดมาอย่างนี้ต่อ ต่อเลยครับ นี่ครับ แล้วก็จะขึ้นตรงนี้ อ่า เอาอะไรขึ้นดี เอาหินก็ไม่ได้เดี๋ยวสิ แล้วก็จะขึ้นทางไหนวะ อ้าว ขึ้นทางนี้แหละ ใครจะว่าอะไรไม่สนครับ ขึ้นอย่างเดียวครับผม ขึ้นแล้วเราก็วางกลับได้นี่ เออ เราฉลาดหน่อย ฉลาดหน่อย อึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหม อ้าว ผิดซะงั้น อึ๊บ อย่างนี้ วางอย่างนี้ แล้วก็วางอย่างนี้ แล้วก็ตกลงมา แล้วก็วางอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค แล้วเราก็ไปหาแกะ ตัวแรกจะเป็นแกะอะไร แกะจ๋า ระดมหาแกะใช่ไหมเนี่ย เราปีนบนไม้เลย ได้มองทั่วถึง บางทีเดินบนต้นไม้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ เฮ้ยอย่าว่านะว่าเราติดเกาะ ไม่เอานะ ครับเรือไปหาเกาะใหม่ยากนะ โอเค ทำไมมีแต่ทะเลวะ โอ้ยตกซะงั้น นั่นไง เจอแล้วครับสองตัว แกะของเรา โดดฟาด ฟาด เฮ้ย นึกว่าตกน้ำ โอเค ได้ขึ้นไง แล้วก็ตัวต่อไปฟาด ฟาด โอเค สองละ สองละ หาอีกหนึ่งตัวครับ เราก็จะอยู่รอดในคืนนี้อย่างสบาย มาเลยทางนู้นใช่ไหม โอเค เราเดินกลับบ้านเลย หาแกะในป่านี้ด้วย อิ๊บ อืม มันก็ไม่ไกลไม่ไกลอะไรจากบ้านเรานี่นะ เราเดินมาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม ที่มันมีทราย ยังไงบ้านเรา ลองขึ้นภูเขาไปดูนะ เผื่อเจอ แถวนี้เก่งโดดนะ จะบอกให้ใครคิดจะมาโดดแข่งผมเนี่ย อย่าฝัน ว่าจะชนะผม โอ้โห โคตรสูง แต่ไม่เป็นอันตรายต่อผม ผมมันไอ้พวก สูงแล้ว ไอ้พวกชั้นสูง อึ๊บ แกะจ้ามาหาพี่หน่อยสิ แกะ เออตาย ตายแน่นอนเลย แกะทุกวันนี้หายากเนาะ แกะ เจอแต่หมู ผมต้องการแกะ เอากลับมาไปด้วยก็ดี เผื่อมันจะเป็นหมู ปิ้งให้เรา เฮ้ย เราเจอแกะ โอ้ เราขอบคุณมากมาก พี่หน่อย นำทางเรามาเจอแกะ เราจะสร้างบ้านอยู่ที่ถ้ำนี้ดีไหม อยู่ตรงนี้เลยไหม อยู่ตรงนี้เลยไหม ไม่ อยู่ตรงนู้นดีกว่า หรือว่าเราจะอยู่ตรงนี้ดีวะ ไม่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  เราจะอยู่ที่เกิด ตรงนี้ก็โล่งนะ เดี๋ยวเราจะสร้างอะไรก็ง่าย อยู่ตรงนี้แหละ เออ แต่ไม่ต้องเอาหรอกอะไรพวกไม้ ครับใหม่ก็ได้เนาะ เราอยู่ใกล้ป่า เราอยู่ใกล้ป่าแล้ว เราจะเอา ของคราฟมาหนึ่งกล่อง แล้วก็เตาเผา แล้วก็นี่สองกล่อง เตาเผาไว้ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค ปั๊บปั๊บ เตาเผา เตาเผาดิเฮ้ย โอ้ ไม่รู้เรื่องอีกแล้ว เตาเผา ครับ เฮ้ย เตียงสีขาว เตียง ไว้หลังนี้ และเราจะเริ่มสร้างบ้านในเมื่อเรามีขวานไม้ และดาบไม้ และพวกอันนี้ โอเค และเราก็จะไปตัดไม้ เราจะเอาป่าข้างๆบ้าน ข้างๆบ้านเราออกให้หมดก่อน นี่ป่านี้เอาออกให้หมดเลย อืม เอาออกมาเลยนะแถวๆนี้ มาทำว่าผมเงียบ เงียบไป เงียบ เงียบดีกว่าเนาะเวลาตัดไม้ผมไม่ค่อยพูดหรือว่าเล่นเกมอะไรนอกจากแคสเกมนี่แหละ พูดก็เสียงเบาๆหน่อย อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะครับ นอนดีกว่า ตื่นมาแล้วเผาอาหารแป๊บ เผาเราเราใช้อะไรเผาอยู่วะ ใช้พวกอันนี้เผาเนาะ ใช้พวกดงพวกดาบเผา อันนี้เชื้อเพลิงมันหมดโคตรเร็วเลย ขอได้แค่อันเดียว เอาเข้าไปใส่ นั่นแหละ จะตัดไม้ละได้เวลาตัดไม้ ชุบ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  เสาบ้านเราจะเอาเป็นไม้ไม้เบิร์ดดีไหม เสาบ้านเอาเป็นอะไรดี ไม้เบิร์ดก็ดีนะ แต่ผมว่าเสาบ้านเอาเป็น ไม้โอ๊กดีกว่า หรือจะเอาเป็นไม้เบิร์ด อืม เอาอยู่แบบเรียบง่ายไปก่อนก็แล้วกัน part แรกเราจะมาสร้างอะไรที่แบบว่า ที่แบบว่าอะไรนะ ที่แบบว่าสวย part แรก แล้วอยู่ได้ก็พอ part แรก เขามาว่าจังหวะนี้ อืมมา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 เยอะเลย พอแล้วแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วไม้เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เว้นหนึ่งช่องปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าไม่ใช่ละ ใช่เหรอหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ สี่แล้วไงสี่แล้วก็ห้าสิครับเออ หนึ่งสองสาม อ่ะเราดีแบบเรื่องง่ายไปก่อน เอาแบบอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้เราเป็นคนง่ายๆยังไงก็ได้ เนี่ยเราเป็นคนง่าย เออนี่ตรงนี้ใส่กระจก หนึ่งสอง สาม สี่ชี้ปิดเออชี้ปิดนะอันนี้ห้าปึ๊บ กับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บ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  มึงบีบอะไรวะ หนกหู โอเคนี่เวลาสร้างบ้านเราต้องสร้างแบบเร็ว นะครับ ปึ๊บไม่พอ ปึ๊บไม่พอ เรายังเหลือนี่อีกหนึ่งอัน ปึ๊บไม่พอมาเด้อ อาหารเราเสร็จแล้ว กินเลยดีกว่า อึ๊บ อันนี้ก็เก็บพวกอะไรไปไม่สำคัญ ก็คาไม้ สองอัน คาไม้ไปแล้วสิบเอ็ดอัน เผื่อมันเป็นที่ปูบ้าน ไม่พอเราจะได้ไปอะไรบ้านเราอีกไหมเนี่ย เออขุดฐาน เดี๋ยวฐานเดี๋ยวฐานไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเอา อันนี้ไปก่อน ใช่ไหมเพื่อน เพื่อนมันเริ่มมืดแล้วนะเพื่อน เราจะต้องไปหาฐาน คืนแรกเราผ่านไปด้วยดีนะฮะโดยการหาแกะ แล้วก็คาประตู ก็เป็นประตูแบบนี้ ได้สามอันปื้ดเอาเข้าไป แล้วก็เก็บไว้ แค่นี้ ก็ไป ล้างไม้อีกเหมือนเดิม ซัดเต็มข้อรอดเต็มที่ตอนนี้อยู่ในขอบสนามนะครับ ขอบสนามท็อปสิบวันนี้ขอเสนอคำว่า ล้างป่า <laughs> ล้างป่า โอเค โอ้แอปเปิ้ลอืมแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลยังไง แอปเปิ้ลก็แอปเปิ้ลนะฮะแอปเปิ้ลคือแอปเปิ้ล ตกลงมาไทยหมองเปล่ายี่สิบกล่องก็หายนะครับไทยหมองยี่สิบกล่อง สองกล่องผมก็หายแล้วตกหลังคาเฉยๆกี่ชั้นตึกกี่ชั้นค่อยว่ากันเนาะ อืมยังไงต่อยังไงต่อ ตัดไม้ครับตัดไม้ ตัดไม้ครับตัดไม้ ตัดไม้อย่างเดียวครับตัดไม้ ตัดไม้ครับตัดไม้ แล้วเดี๋ยวเราจะวางแผนอะไรต่างๆ อืมเราจะวางแผนว่า อ่าหน้าบ้านเราจะเอาเป็นอะไรนะ อะไรอยู่ซอมบี้ เสียงแว่วแว่ว ทั่วกันดีกว่า ครับพวก ตึง ครับฐานครับฐานฐานฐานเอาสักประมาณ สิบอันก็พอแล้วมั้ง สิบโอเคแล้วก็ไม้เผาให้หมดเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย ใต้บ้านเรามีด้วยเหรอ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เออชิบหาย ยังไงต่อดีวะ แล้วขุดดินตรงนี้แล้ว ขุดดินตรงนี้แล้ว ทำไงครับเอาไปอุดน้ำสิครับ ปึ๊บโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ฮึโอ้ ฮึ แล้วเราจะเอามาอุดน้ำตรงนี้ฮะ ไม่ใช่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้อาจจะได้ทำเป็นที่ทับถม ที่ทับถมอะไรต่างๆ ตรงนี้ยืดออกมาครับให้ขุดออกเลย ออกเลย ออกเลยขุดออกจะได้เป็นทางทางเดิน นี่ก็จะลงบ้านแล้วก็จะมีหมู่บ้านล้อมรอบตรงนี้ไว้ เราคิดแจ๋วอ่ะไอเดียแจ๋วไอเดียแจ๋ว แจ๋วมากแจ๋วมากแจ๋วจริงๆแจ๋วจริงๆ อาจจะมีสวนข้าวสวนอะไรก็ได้ อยู่ตรงนี้ ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนอย่าแลกเพื่อนอย่าแลกเพื่อนไม่ชอบเพื่อน โอเคประมาณนี้ โอนลงไปหน่อยก็ดี อาจจะมีฟาร์มหมูอยู่ตรงนี้ ก่อนจะหาฟาร์มหมูได้เราก็ต้องหาหมู่บ้านก่อน ใช่ หมู่บ้าน แล้วก็ซอมบี้นี่แหละครับ ซอมบี้เลยไม่งั้นก็ซอมบี้ฆ่า ฆ่าซอมบี้แล้วมันมีโอกาส drop อะไรนะเขาเรียก drop เอ่อแครอท drop แครอทเออแล้วก็อะไรวะ คนนี้เขาสองคนก่อน ไก่ ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใครเจ๊กเกรกไก่บ้าก็มีแต่นก อันนี้มาไก่แค่ ไก่ จ้าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเด้อเด้อ อ่าท่านป้าหยุด อีเหี้ยช่องกูอยากบินหรือไงวะ คนติดตามยังไม่เยอะช่องอยากบินซะแล้ว ช่องนะครับช่อง ช่องอยากบินครับช่องอยากบิน สงสัย ดูดีเป็นสุขมั้งช่องก็เลยไม่อยากช่องก็เลยอยากบินไปไกลมั้ง จะได้มาแต่งแต่งตรงนี้เนาะเดี๋ยว นอกรอบกันแล้วกันไม่โกงครับ นอกรอบเดี๋ยวจะทำเป็น อะไรเขาเรียกทำเป็นเหมือนวงกลมอ่ะ พังไปแล้ว นอนนอนนอน เช้าแล้ว ปู อะไรนะเขาเรียก ปู พื้นบ้านแล้วก็ย้ายของเข้าไปใส่ เออไอเดียแจ๋วอ่ะเพื่อน เอา นั่นแจ๋วผิดพลาดซะงั้น อะไรครับก็เรามีผิดพลาดกันได้ ผิดพลาดแล้วก็ไม้ไม่พอนี่คือประเด็น เราจะเอากระจกมาใส่ทางนี้วะ เออ น่าสน ถามว่าได้แค่นี้ก็พอแล้ว เอาใส่ แล้วก็ทำเป็น torch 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 ได้สี่อัน torch ครับ torch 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 นี่ฮะ ให้บ้านเราสว่าง สว่างแล้วไง สว่างแล้วไงครับ สว่างแล้วก็ทำควันเหมือนเดิม แล้วก็ไปล้างไม้เหมือนเดิม เหมือนเดิม เออเจอได้ไหมอันเดิมเออเจอได้ โอเค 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 คลิป คลิปนี้ไม่เกินยี่สิบห้านาทีนะครับ แต่ละคลิปผมจะทำไม่เกินยี่สิบห้านาทีเนาะ part แรกก็อาจจะยาวหน่อย ยาวๆ ยาวๆเฮ้ย เรียบร้อยโอเค สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บาย โอเค เดี๋ยวเผา เผาไม้กัน เอ้ย เผาอะไรนะเขาเรียก เผากระจก เผากระจก โอเค เผาแม่งหมดเลย เอาไม่เผาให้กูเรา โอ้ อะไรวะ แค่นี้ ไม่เผาให้กู